สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องจะมาเว้าความฝันสู่ฟังครับผม ความฝันบ่าวหน่องเองครับ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ตอนแรกบ่าวหน่องว่าจะบ่เว้าดอก แต่ว่าก็อดสงสัยบ่ได้ ก็เลยอยากมาเว้าสู่ฟัง เพื่อมีการแลกเปลี่ยนความคิดกัน บ่าวหน่องฝันเห็นหลวงปู่สวงครับ สองคืนล่ะ สองคืนล่ะครับ บ่าวหน่องเก็บความฝันนี่ไว้มาหลายมื้อล่ะ บ่าวหน่องก็เลยว่าสิเอาจั่งใดดี เพราะว่าคันจักสิแปลเป็นตัวเลขตัวใด คันสิแปลเป็นตัวเลขตัวใด บ่าวหน่องก็ยังแปลบ่เป็น แต่จั่งใดบ่าวหน่องก็เชื่อครับว่าเอฟซีของบ่าวหน่องจะแปลเลขให้บ่าวหน่องได้ครับผม เพราะว่าบ่าวหน่องบ่ได้ฝันเห็นเป็นตัวเลขครับ บ่าวหน่องฝันเห็นเป็นปู่ ก็เลยบ่ฮู้ว่าสิตีเลขเป็นตัวใด ย้านตีไปแล้วมันจะบ่ถูกจั่งซี้นะ ก็เลยว่าตัดสินใจเว้าให้เอฟซีฟังดีกว่า เพื่อเอฟซีเพิ่นแปลให้เนาะครับเนาะ บ่าวหน่องฝันเห็นปู่สองคืนแหละครับ คืนแรกคือคืนวันโกน คืนวันโกน บ่แม่นวันโกนที่ผ่านมาเด้ วันพระแรกเลยนะ หลังจากหวยออกก็คือวันพระแรกเนาะครับเนาะ ที่บ่าวหน่องฝัน แล้วบ่าวหน่องก็บ่ได้คิดหยัง มา เก็บไว้ในใจก่อนว่าซั่น ก็หลังจากนั้นมาก็บ่ฝันเลย ก็บ่ฝันบ่หยัง เงียบมิด พอบัดนี้ มาสิเข้าพระที่สอง บ่าวหน่องก็จั่งฝัน บัดนี้ เดี๋ยวสิเว้ามื้อแรกให้ก่อน ให้ฟังก่อนเด้อว่า ความเป็นมาเป็นไปจั่งใด มื้อแรกที่ว่าฝันเห็นหลวงปู่ บ่าวหน่องฝันเห็นหลวงปู่ เพิ่นยืนครับ แล้วก็มีผ้าสไบสีขาวพาดบ่า คล้ายๆลักษณะผ้าแบบนั้นล่ะครับ แบบที่องค์ปู่นั่งอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าองค์ปู่ยืน องค์ปู่นั่นยืนอยู่ทางหลังบ่าวหน่อง นี่เนาะ นี่แหละ เพิ่นยืนอยู่ตรงนี้ครับ เพิ่นยืนอยู่นี่คืนแรกเด้ เพิ่นยืน แต่ว่าเพิ่นก็บ่เว้าหยัง เพิ่นยืนแล้วเพิ่นก็ยิ้มซื่อๆแหม เพิ่นยิ้มซื่อๆ เพิ่นก็บ่เว้าอีหยัง พอบัดนี้ บ่าวหน่องก็เลยอธิษฐานในใจว่า ปู่ ถ้าปู่สิมาบอกอีหยัง หรือสิมาเว้าอีหยัง ให้ปู่บอกเด้อ ว่าซั่น มีอีหยังก็ให้บอกบ่าวหน่อง สื่อมาจากบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็เลยว่า เอาไว้ก่อน บ่ทันเว้าดอกความฝันน่ะ ก็เลยว่า ถ้าปู่อยากอันนี้อีก ให้มาเข้าฝันอีก ว่าซั่น พอบัดนี้ มาคืนที่สอง คืนที่สองกับคืนวันโกนคือกัน คืนวันโกนมันก็ข้ามมาเป็นวันพระจั่งซี้นะ วันโกนมันก็ข้ามมาเป็นวันพระจั่งซี้ บ่าวหน่องก็ฝันเห็นหลวงปู่อีกครับ หลวงปู่ยืนอยู่หม่องเก่า ยืนอยู่หม่องเก่า แต่รอบนี้ ปู่เพิ่นยิ้ม ปู่เพิ่นยิ้ม มือหนึ่ง มือหนึ่งเพิ่นคาบยาสูบ มือหนึ่งเพิ่นคาบยาสูบจั่งซี้ แล้วเพิ่นก็ยิ้มให้บ่าวหน่อง แล้วก็อีกมือหนึ่งเพิ่นก็ยกมือ เพิ่นก็ยกมือให้บ่าวหน่อง ก็แค่นี้ ฝันที่สองนะ บ่าวหน่องก็ เอาจั่งใดดี ก็เลยว่าตัดสินใจมานั่งเว้านี่ล่ะ ลองให้เอฟซีลองแปลความฝันเบิ่งสิเป็นจั่งใด มันสิ บ่าวหน่องก็ยังติดขัดในใจอยู่นี่ล่ะ ก็สิแปลเลขเป็นตัวใด บ่าวหน่องก็เลยว่า หรือสิฝันอีกจักคืนมึงบ่ แต่หลังจากคืนที่สองมา บ่าวหน่องก็บ่ฝันเลยเด้ บ่ฝันเลย มืดสนิทเลย บ่าวหน่องก็ยังงงอยู่ว่า เอ๊ะ ปู่เพิ่นสิมาสื่ออีหยังบ่จั่งซี้ ปู่ลาวสิมาสื่ออีหยังบ่ให้เฮาฮู้ให้เฮาเห็นบ่ ก็บ่อีหยังกระจ่าง ก็มีแค่นี้ครับ ความฝันที่บ่าวหน่องฝันน่ะ งงบ่ครับ บ่าวหน่องเว้าความฝันนี้ งงบ่ ฝันคืนแรกคืนวันโกน พระแรกคืนวันโกน ก็เห็นปู่ยืนอยู่นี้ แต่ว่าปู่บ่เว้าหยัง ปู่ยิ้มซื่อๆ มาคืนที่สอง ปู่ก็ยืนหม่องเก่า เป็นคืนวันโกนคือกัน คืนวันโกนคือกัน แต่ว่ามือหนึ่งปู่คาบยาสูบ คาบยาสูบแล้วเพิ่นก็ยิ้ม ยิ้มบ่พอ แล้วเพิ่นก็ยกมือให้บ่าวหน่องจั่งซี้ หรือปู่เพิ่นสิให้ 5 บ่ 52 บ่ <laughs> เอ้อ 52 บ่ หรือจั่งใด 52 เออ เป็นไปได้ ลองเบิ่งเด้อครับเด้อ ลองเบิ่ง 52 บ่ ยกมือขึ้นข้างหนึ่ง แล้วก็อีกมือหนึ่งคาบยาสูบจั่งซี้ คาบบุหรี่จั่งซี้ หรือปู่เพิ่นสิมาบอกเลขเป็นในๆ บ่ 52 คันพระเพิ่นก็ตีเป็น 9 แม่นบ่ เป็น 9 เป็น 7 หรือเป็น 8 หรือเป็นหยัง คอมเมนต์นะครับเด้อ เข้ามาคอมเมนต์ บ่าวหน่องคิดว่าปู่ลาวสิมาบอกเลขล่ะ 52 บ่ ตัวเดียว มือหนึ่งยก อีกมือหนึ่งคาบยาสูบ บ่ฮู้ละ จั่งใดก็ลองแปลฝันให้บ่าวหน่องนำนะครับเด้อ แปลไปนำกัน เพื่อเฮาได้รับโชคไปนำกันครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวง บ่าวหน่องก็คิดแล้วคิดอีกว่าสิเว้าหรือบ่เว้า ในที่สุดก็เลยตัดสินใจเว้า มันบ่อยากเก็บไว้ บ่อยากเก็บไว้ อยากเอามาเว้าสู่ฟัง สิถืกเลขหรือบ่ถืก อันนี้บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้เด้อครับเด้อ อันนี้บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้ แต่ว่าบ่าวหน่องฝัน คนมักก็เข้ามาฟังครับ ถ้าคนบ่มักก็บ่ต้องเข้ามาฟัง แล้วก็บ่ต้องติ บ่ต้องตำหนิกัน บ่ต้องมาว่ากินหลายนอนหลายฝันหลาย คนเฮามันฝันได้ทุกคนแหละครับ คนเฮานั่น มันฝันทุกคืนล่ะครับ แต่ตื่นขึ้นมาจำบ่ได้ นั่นคือฝันที่บ่มีโชค หรือว่าฝันอีหยังก็ซ่าง หรือว่าจั่งใดก็ซ่าง แต่คันฝันแล้วจำได้ บางคนจำได้เป็นเรื่องเป็นราว บางคนสังเกตเบิ่ง บางคนนอนไห้ บางคนนอนไหล บางคนนอนสะอื้น เพราะหยัง ก็เพราะความฝันนั่นล่ะ ก็เพราะความฝัน บางคนฝันว่าฮ้องไห้ ก็ไห้อีหลี ตื่นขึ้นมาน้ำตาไหล ก็มีคือกัน คนที่ตำหนิ แสดงว่าเขาบ่เคยฝัน เขาบ่มีโชค และเขาก็บ่เคยฝัน ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเนาะ จั่งใดก็ลองมาฟัง ลองพิจารณาเบิ่ง แล้วก็มาแปลเลขไปนำกันกับบ่าวหน่อง แล้วบ่าวหน่องสิเข้ามาเบิ่งว่าผู้ใดแปลเลขเป็นตัวใด แล้วก็เข้ามาเอาโชค มารับโชคไปนำกัน งวดวันที่ 17 มกรา 67 ฝันบ่าวหน่องครับ ถ้าบ่าวหน่องฝันอีก บ่าวหน่องสิมาเว้าสู่ฟังอีก แต่หลังจากนี้ไป คันบ่ฝัน ก็คือสิแล้วไปนะครับเนาะ จั่งใดก็ ถ้าบ่าวหน่องฝัน บ่าวหน่องลงมาเว้าสู่ฟังแน่นอนครับผม บ่าวหน่องบ่เก็บไว้ดอก บ่าวหน่องบ่หวงดอก จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ ฝันบ่าวหน่องครับ ฝันสองคืนซ้อน ฝันมาสองคืน ฝันเห็นหลวงปู่สวงครับ ยืนอยู่กระท่อม จักปู่เพิ่นสิมาบอกเลข หรือว่าเพิ่นสิมาสื่ออิหยัง เพิ่นก็บ่ทันว่า แต่เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดให้เห็นแบบนี้ บ่าวหน่องก็เว้าตามที่บ่าวหน่องเห็น เฮ็ดตามที่บ่าวหน่องรับรู้ ไผสิเชื่อก็เชื่อ ผู้ใดบ่เชื่อบ่าวหน่องก็บ่ได้บังคับนะครับเนาะ เพราะว่าเรื่องแบบนี้บ่เกิดกับตัวบ่ฮู้ครับ ก็คือคนเห็นผีนั่นล่ะ บางคนก็ว่าผีมันบ่มีจริงดอก คันคนบ่เคยเห็น เพิ่นก็เว้าได้ แต่คันผู้เพิ่นเคยเห็น เพิ่นก็ว่ามันมีอีหลี แม่นบ่ครับ จั่งใดก็อย่าว่ากันนะครับเนาะ เฮ็ดงานก็เมื่อยพอแฮงแล้ว จั่งใดก็งวดนี้วันที่ 17 มกรา 66 โอ้ 67 เฮามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน สวัสดีครับ